หนึ่ง น็อกอีกหนึ่ง
ตรงนี้น็อกหนึ่ง
ไม้ไม้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มองมองตรงนี้มอง
คนละมันมัน
ตาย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 
อ่ะที่ที่สิบเก้าตาย
ตีเดียวกัน อืมตีเดียวกัน
ปาติดติดตรงมุมข้างบน
ไม่มีฝา
อยู่บนอยู่บน อยู่บนบ้าน
อ๋ออยู่บ้านแล้ว
น่าจะโดนระเบิดผมว่ะโง่ว่ะเฮียว่าละ
บ้านจะ ตรงนี้น็อกนะ
ขวานะ ขวา
เรื่อง
แต่แต่แต่ใกล้อะมีผมได้ยิน
เอาบนบนนี้มีคนค้ำ เอาแตกให้ช็อต ตัดนัดเดียว ตัวค้ำอยู่บนแต่ผมไม่เห็นตัวล่างนะ
มันชุบตรงกำแพงนะแต่ผมเห็นสองตัว
ไม่เห็นไม่เห็นตรงกำแพงตรงกำแพงผมไม่เห็นผมมองย้อนไปแล้ว ผมยิงตัวค้ำให้ จะค้อนลงไป ได้เห็นได้แล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
อยู่โดมอยู่โดมอยู่โดม น็อกใหม่ไม่ไม่ชุบมันจะไม่ชุบ
จุบจุบหลังหินหลังหิน
ตัวท้ายวิ่งลง วิ่งลงไปแล้ว
ตายหมด ออกไปได้
เฮ้ยเฮีย
คุณภาพกัน
โอ้
สองตีเนี้ย
ไอ้นี่ไอ้นี่
เดี๋ยวเรื่อง เฮ้ยผมยิงไม่โดนว่ะโดนไปสองนัดเอง สามป่วยโดนลัดจบเลย ใช้บ้องเลยเหรอไอ้สัส โอ้โหติดดินหมดเลยเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย โดนแฟดแล้วเนี่ย ว่องมาแล้ว เออ
เฉียวเลย
ยิงไม่โดน ไอ้
ลายกูยอมเลยเฮียลายกูเนี่ย
เฮ้ย สองหนึ่ง
อืม
การ
ลายวงอะเดี๋ยววงมันมอบเลย
หนึ่งหนึ่ง โดนโดน
เหลือนิดนึง
โอ้
อ้าว รอด มันชิดละ
อยู่นี่อยู่นี่
ชิ้นไม้เหรอ
นี่นี่
รู้ถ้าถ้าถ้างั้นดูได้ถ้าดูให้ได้
ไม่ไม่ต้องห่วงผม
ล็อกขวาให้ได้เอ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยเฮียเอ้ยมันเฮ้ย เจ็บมากเจ็บมาก
ซ้ายตัวซ้ายตัว
ได้อ่ะป๋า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 วงวง
ตัวที่ยิงอยู่ไหนอะ
สอง
เฮ้ยเจอแล้วตัวนี้ โอ้ยเฮ้ยเอ้ยมัน ทุบหน้าจ้า
อยู่หลังกล้อง
เอาหมดยังอ่ะ
ยัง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 ชุบแล้ว
หน้าผมมีหน้า
โน้ตโน้ตโน้ต
หน้าผมเนี่ยช่องนี้ น็อกน็อกใหม่
ไอ้โน้ตช่วยไปไวโอเค
ตายตาย
ข้างหน้าก่อนเลย
นี่นี่นี่ข้างหน้าผมอยู่ข้างใต้ตีนอ่ะ
เดี๋ยวละ น็อกน็อกน็อกตรงนี้น็อก
สองเจ็บ ชั้นสอง
โอเค
ครับเลย เจ็บแล้วมันเจ็บ ก็เจ็บแล้ว ซ้ายมือพี่ ขึ้นไปซ้ายมือเลย
ไป
สวย
ตรงนี้มีอีกตัวนึง
ที่ไหน
อยู่ในมาร์คสาม
เนี่ยข้างใน
เออขวาขวาตัวนึง มังเหลืองมังเหลือง
อ้าวเฮ้ยตายเลย
ก่อนนะพี่เล่นก่อนไม่ต้องไม่ต้องสนใจซ้ายให้เบอร์สี่ดูอยู่
นี่ first shot ยิงหัวมัน
ซ้ายซ้ายสุดเลยอ่ะ
โอเคตรงตรงหน้าผมก็มีที่ผม mark ส้ม
โอ้โหเฮียมึงน็อกแล้วก็น็อกอีก
เจ็บตรงนี้เจ็บมากเสื้อแดง
ตรงซ้ายน็อก
สาม หมดหมดสวย
ซ้ายหมดครับ
อ้าวใครเอ็ก
โอ้ยเฮียนอนเจอไปขึ้นขึ้นเจอเลยพี่นอนอยู่สวย
กู overclock แล้ว
เฮ้ย อ่ามันยังอยู่
หาไม่เจอ
เฮ้ยออกแล้ว
ในบ้าน
เอ้าไอ้เฮียเอ้ย เจ็บแล้ว
ยาสักก้อน
เออด่ามัน ยาอยู่ด้านหลังพี่มาเก็บก่อนก็ได้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ริมรั้วตัว
ผมหากล่องก่อนแป๊บ
เอาอะไรจัด เจ็บเจ็บสวย
อยากล่ำแม่งเหมือนกัน
อ่าอีกตัวนึงริมนี้ หลังกำแพงนี้ ได้ไหมเปิดไม้นอกแล้วนะ
ด่าแม่งเลย จ้า นิดเดียว
มาแล้วมาแล้ว สองตัวสองตัว สองสองคนนะ เฮ้ยอยู่นี่ตัวนึงเพื่อนมันหลังส้ม
ได้ไหม
ห้าสองสาม
อย่ายิงได้ไหม
เหลือที่
เอาเอาแต่ไม้ไม้เงี้ย
เอ้าเฮ้ย